นี่คือรางวัลแรกนะคะสำหรับ SME ดีเด่นค่ะ บริษัท Aesthetic Plus จำกัดกลุ่มธุรกิจเครื่องสำอางค่ะ ขอแสดงความยินดีด้วยค่ะ ขอเสียงปรบมืออีกครั้งหนึ่งค่ะ เป็นกำลังใจให้กับ SME ที่ได้รางวัลในค่ำคืนนี้นะคะ
เรามีความโชคดีที่เราอยู่ในธุรกิจของ cosmetic ธุรกิจเกี่ยวกับความงาม ผู้หญิงอะค่ะยังไงก็ได้แต่เราไม่หยุดสวย เพราะฉะนั้นแล้วอะค่ะเทรนด์ของความสวยความงามของผู้หญิงอะค่ะก็ยังคงจะเติบโตต่อไปข้างหน้าคำแนะนำของอาจารย์ที่ปรึกษาที่เข้ามาค่ะเขามองเห็นหลาย ๆ อย่างใน aesthetic อะค่ะว่าเรามีของดีมากมายเลยทำไมถึงไม่ โชว์ให้โลกรู้ว่า aesthetic มีดีอะไร นอกจากจะอยู่ในวงการแพทย์แล้วอยากจะให้ worldwide ออกไปข้างนอกด้วยค่ะก็อยากจะ adapt ในส่วนของนวัตกรรมต่าง ๆ ที่เราใช้ในวงการแพทย์อะค่ะเข้าสู่ consumer product เพื่อให้ประชาชนที่ซื้อของเกี่ยวกับ cosmetic ใช้ในท้องตลาดอะค่ะมีโอกาสได้ใช้เกี่ยวกับนวัตกรรมตรงนี้ด้วยค่ะ